มาพี่น้องมื้อนี้มาลอยเบิ่งลูกแมวอีกก่อนซ้ำแม่มันออกไปข้างนอกเห็นแต่แม่นย่างอยู่ข้างนอกวางหั่นมาลอยเบิ่งลูกมันก่อนจ๊ะเอ๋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 โอ้ยอยู่ครบอยู่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มีชีวิตรอดอยู่ห้าตัวอยู่คือเก่าพี่น้องโอ้ยจั่งใดน้อเอามาเบิ่งชัดๆกันดูที่นี่กล้องเอียงด้วยนี่พี่น้องสิเบิ่งตัวแม่จักตัวตัวเถิกจักตัวเออตัวนี้จังนี่ตัวแม่บ่นี่ตัวแม่บ่จังสิเอ้ยบ่ทันมื่นตาเลยเพิ่นบ่ทันมื่นตาอยู่พี่น้องออกมาตอนที่สิบสี่มื้อนี้สิบได้แล้วมื้อนี้สิบแปดสามสี่มื้อแล้วเบิ่งตัวไล่ตัวนี้อีกก่อนโอ้ยตัวนี้ก็สิตัวแม่อีกคือกันแล้วพี่น้องเบิ่งทรงไล่คือแม่ก็ได้แม่ตัวแม่คือแม่เลยเอ้ยเอาต่อไปตัวใดก่อนแม่จะเพิ่งมาเด้อล่ะ <laughs> อ้าวเบิ่งตัวนี้อ้าแต่ตัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ตัวแม่เอ้ยอ่ะตัวนี้อีกที่นี่โอ้ ตัวแม่อีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวตัวสุดท้ายเออตัวสุดท้ายกับตัวแม่อีกก็คือเอาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตัวตัวแม่หาตัวมึงอย่าเจอมาเอาเด้อผู้ใดเอาไปเลี้ยงพี่น้องไปแพร่พันธุ์ซอยเนี่ยโอ้ยหาตัวแม่ตัวตัวแม่คักบ่ <laughs> เอา นี่ ดูนะเอ้ย คันแข้ว มีโอกาสได้จับมื้อนี้ล่ะพี่น้องผู้เที่ยวบ่ได้จับดอกแม่มันอยู่มื้อนี้แม่มันออกไปข้างนอก เห็นแต่มันย่างอยู่ข้างนอกแม่มันว่างั้นเลยฟ้าวมาถ่ายเอา โอ้ย เป็นตาฮ้อนนำเว้ยอยู่ในกล่องก็ได้ เออพี่ เอา ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวแม่มันสิมา อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพศมันตัวแม่ทั้งสี่เออห้าตัวพี่น้องคักบ่ ใครสนใจเอาเลี้ยงก็มาเอาไปเด้อพี่น้อง ไปเลี้ยงไปแพร่พันธุ์ซอยแหน่ เอาเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องไปหาเฮ็ดงานก่อน